My eyes, and I'm ready to go. Lead me into the
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ ฮาร์ดคอร์บอลเต็งรายการวิเคราะห์ฟุตบอลที่จะมาพบกับเพื่อนๆเป็นประจำทุกวันเลยนะครับผม สำหรับทางรายการของเราก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากเพื่อนๆ สามารถเข้าไปดูที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ตัวที่จะหยิบมาฝากกันจะเป็นคู่ระหว่างฮัมบูร์กพบกับแฮร์ธ่า เบอร์ลินนะครับผม ความพร้อมฝั่งเจ้าบ้าน ห้า นัดหลังเอาชนะได้ทั้ง ห้า นัดเลย ส่วนในเพย์ออฟนัดแรกเอาชนะฮัมบูร์กมาได้ก่อน หนึ่งต่อศูนย์ นักเตะที่จะพลาดใช้งาน ทิมไลบอน อันซี่ซูโฮเนน นัดนี้จะยังคงใช้ผู้เล่นชุดหลักจากนัดที่แล้วในระบบ สี่ สาม สาม ส่งโรเบิร์ต กัสเซล หัวหอกตัวเก่งรับหน้าที่จบสกอร์ตามเดิม ส่วนแดนกลางจะวางลูโดวิดไลท์มิดฟิลด์ห้องเครื่องชาวดัตช์ที่นัดล่าสุดยิงประตูชัยให้กับทีมมา ส่วนความพร้อมทางด้านทีมเยือนแฮร์ธ่า เบอร์ลิน ฟอร์ม ห้า นัดหลังค่อนข้างแย่ชนะแค่นัดเดียวแพ้ไปถึง สาม เกมนี้จำเป็นต้องเดินหน้าบุกใส่สถานเดียวเนื่องจากในนัดแรกแพ้มา คาดว่านัดนี้จะปรับทัพเล็กน้อยโดยเฉพาะเกมรุกที่จะหันมาใช้งานสเตฟานโยเวติชส่วนในรายของเควินปิ้นบัวเต่งกองกลางวัย สามสิบห้า หายเจ็บกลับมาพร้อมลงช่วยทีมในนัดนี้แต่อาจจะได้นั่งสำรองไปก่อน ขณะที่นักเตะรายอื่นๆพร้อมลงสนามทุกราย สำหรับความเห็นของนัดนี้นะครับผม ฝั่งผู้มาเยือนแฮร์ธ่า เบอร์ลินไม่มีทางเลือกนอกจากเดินหน้าบุกใส่สถานเดียว เนื่องจากนัดแรกแพ้มาก่อน ศูนย์ต่อหนึ่ง ในขณะที่ฮัมบูร์กเจ้าบ้านถือว่าฟอร์มกำลังดีทีเดียว ห้า นัดที่ผ่านมาชนะรวดทั้ง ห้า นัดเลย แถมยังมีสกอร์ตุนไว้หนึ่งลูก วันนี้น่าจะเล่นตามเกมแล้วรอสวนกลับ เรทราคาเปิดมาที่ฮัมบูร์กต่ออยู่ปอปอขอเลือกเชียร์กับฝั่งฮัมบูร์กที่ฟอร์มดีกว่าและได้เล่นในบ้าน มีโอกาสย้ำแค้นไปอีกนัดสูงมาก ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากทางยูฟ่าสองสองสองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ